เขมรตอแหลไม่เลิก จัดฉากระเบิดไทย พาทูตทหารลงพื้นที่ คงต้องบอกว่ากัมพูชากลายเป็นประเทศที่ตอแหลสร้างข่าวลวงลำดับต้นๆของโลกไปแล้วก็ว่าได้ วันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกแปด กัมพูชาเดินเกมตอแหลพาทูตฝ่ายทหาร เก้า ชาติ ลงพื้นที่พาดูจุดที่ทางกัมพูชาอ้างว่าเครื่องบิน F-16 ของไทยทิ้งระเบิด MK แปดสี่ ใส่บ้านเรือนประชาชน ที่หมู่บ้านทมาดอนในจังหวัดอุดรมีชัย ติดชายแดนไทยจนได้รับความเสียหาย งานนี้ทำให้ผู้ช่วยทูตบางชาติถึงกับอ้าปากถอนหายใจ เพราะมีข้อสงสัยมากมาย เพราะระเบิดที่เห็นสนิมเกรอะกังเกาะแน่นหนาเป็นชั้นๆ ก่อนจะจัดฉากเอามาวาง น่าจะขัดสนิมออกให้ดูสวยงามหน่อยนะ จะได้เข้ากับหลุมที่รอยจอบรอยเสียมที่ขุดกันใหม่ๆ แถมมีน้ำปนดินที่ยังไม่ตกตะกอนอีกต่างหาก มันจึงทำให้ดูออกว่าเพิ่งขุดกันก่อนหน้าที่จะพาทูตทหารเข้าพื้นที่ไม่กี่ชั่วโมง แถมตุ่มน้ำข้างๆหลุมยังดูดีอยู่เลยนะ ระเบิดน้ำหนักขนาดนั้นถ้าถูกทิ้งจากเครื่องบิน มันไม่ทำให้ดินตรงโอ่งน้ำยุบตัวลงเลยนะ กัมพูชาคงคิดว่าทูตทหารจากนานาชาติคงไม่มีสติปัญญามองการจัดฉากไม่ออกสินะ น่าสมเพชจริงๆ
ហើយអាគ្រាប់។